สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กค่ะ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องอาหารการกินให้ฟังเนาะเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเรา วันนี้ไปทำงาน เป็นผู้ช่วยลุงแหยนทำงาน ไม่ได้ไปทำอะไรเลย นอกจากไปนั่งทำวิดีโอบนรถแก แล้วก็กลับมาบ้าน กลับมาบ้านเป็นแม่บ้านที่ขยันมากค่ะ เอาอาหารกล่องจากในตู้ฟิตออกมาทอดกินเลย คนไหนที่เก่งกว่าโมนาทำอาหารเก่งๆ เอาใจสามีเก่งๆอ่ะ ทุกคนอย่ายอมแพ้นะ โมนาทำกับข้าวไม่เป็นเลยนะ จะบอกให้รู้ เพราะว่าโมนาเป็นผู้หญิงที่ออกมาจากครอบครัวตั้งแต่สมัยยังเล็กๆอะเนาะ โมนาออกมาจากอกพ่อตั้งแต่สมัยโมนาอยู่แค่ป.6 ค่ะ คือโมนาสู้ชีวิตมาตั้งแต่สมัยอยู่ป.6 เลย ออกจากป.6 ก็ทำมาหากินด้วยลำแข้งของตัวเองมาตลอดเนาะ ถึงได้บอกว่าโมนาไม่มีฝีมือการบ้านการเรือนอะไรก็แล้วแต่โมนาไม่เก่งเลยค่ะ คนไหนที่เก่งกว่าโมนาอย่า <coughs> ยอมแพ้นะคะ อย่ายอมแพ้โมนานะคะ ที่โมนาพูดว่าอย่ายอมแพ้โมนาเพราะอะไรเป็นกำลังใจและเป็นแรงผลักดันให้ทุกคนที่เก่งทำอาหารทำการบ้านเก่งทำงานเก่งนู่นนี่นั่นเก่ง คุณไปได้ค่ะ สายฝอคุณไปได้ค่ะ ถ้าเป็นแบบโมนาคือโมนาทำอะไรที่มันง่ายๆ ตอนนี้สมัยนี้โมนาจะทำกับข้าวทำอะไรทีโมนาต้องเปิด YouTube นะ เปิด YouTube ทำอาหาร เพราะว่าโมนาไม่เก่งเลยแหละ เพราะว่าโมนาไม่มีแม่เนาะโมนาแม่โมนาเสียตั้งแต่โมนายังเล็กๆค่ะ โมนาก็เลยไม่เป็นการบ้านการเรือนเลยเนาะ ไม่เป็นการบ้านการเรือนทำไมไม่ดูคนอื่น ดูค่ะ แต่โมนาคิดว่าโมนาเหมือนอยู่ตัวคนเดียวแล้วทำอะไรก็ทำแบบง่ายๆ จึงมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ทำอะไรกินแบบง่ายๆ เห็นไหม ขนาดโมนาทำอะไรแบบง่ายๆ โมนายังได้เดินสายฝอมาถึงจนปัจจุบันนี้เนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจอีกเหมือนเคย ให้ทุกคนที่เดินทางสายฝอที่เก่งกว่าโมนาทำการบ้านการเรือนเก่งทำงานทำกับข้าวเก่ง อย่ายอมแพ้นะคะ เพราะว่าผู้ชายที่ชอบที่รักผู้หญิงไทยก็คือทำการบ้านเก่งทำกับข้าวเก่งทำการงานในบ้านเก่ง โมนานี่ชอบกินอะไรแบบง่ายๆค่ะ ทำอะไรแบบง่ายๆเห็นไหมเนี่ยอาหารโมนาก็เป็นแบบในกล่องๆธรรมดาอันนี้ก็เป็นหมกเขาเรียกซุปหน่อไม้เหรอ ซุปหน่อไม้นี่ก็คือหน่อไม้เส้นแล้วก็เอาเครื่องลาบมาใส่เลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นตับบดไอ้ตับผัดกะเพราก็กินแค่นี้จริงๆโมนากินแค่นี้ไม่ได้กินเลิศหรูสมังหลาอะไรสำหรับโมนาเนาะ กินแบบง่ายๆอันนี้ก็เป็นหมูทอดหมูสามชั้นทอดใส่ซอสใส่อะไรแค่นั้นแหละค่ะ โมนากินแค่นั้นจริงๆ สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กค่ะ นั่นแหละโมนาถึงได้บอกว่าอยากเป็นกำลังใจเนาะทุกคนน่ะเมียฝรั่ง วันนี้พูดเรื่องโมนาก่อนคนอื่นจะเป็นยังไงไม่รู้คือพูดเรื่องที่โมนาผ่านๆมาพูดเรื่องที่โมนา เป็นมาเนาะ เล่าสู่กันฟังค่ะ ชีวิตน่ะโมนาไม่ได้ perfect อะไรมากมายเนาะก็คือตั้งแต่อยู่บ้านอ่ะอย่างที่โมนาบอกอ่ะกับข้าวกับปลาโมนาไม่ได้มีพ่อแม่สอน ไม่ได้มีแม่สอนนะโมนาเป็นลูกที่ไม่มีแม่เนาะ ชีวิตโมนาดิ้นรนมาตั้งแต่โมนาจบป.6 ค่ะ โมนาจบป.6 แล้วโมนาก็ไปทำงาน เป็นคนถ่ายเอกสารที่อำเภอมั่งไปเลี้ยงเด็ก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 น้อยมั่งอะไรเงี้ย คือชีวิตบอกตรงๆแต่ภูมิใจว่า ชีวิตถึงจะเป็นแบบนั้นแต่ก็ไม่ได้สำเร็จเกเรหรือว่าเมาอิเละเขขะหรือว่าติดยงติดยาอะไรนะคะแต่เพียงแต่ว่าหนึ่งตอนนี้อยากจะบอกว่า ทุกคนอ่ะ ไม่จำเป็นต้อง perfect ทุกอย่างก็คือ คุณไม่ต้องเรียนจบปริญญาตรีหรือว่าคุณไม่ต้องทำอาหารเก่ง สำหรับโมนาโมนาก็ทำอาหารไม่เก่ง แต่โมนาอาศัยว่าเราทำไม่เป็นแต่เราก็เปิด YouTube ดู เราเรียนไม่สูงแต่เราก็พอรู้ปูปูปลาปลา รู้ความรู้พอความรู้นี่พอเอาตัวรอดแค่นั้นเองสำหรับโมนาที่มายืนตรงนี้ได้เพราะว่าความรู้ที่เอาตัวเองรอด เอาความรู้ที่ทำให้ตัวเองรอดไม่ทำให้ลำบาก แล้วก็ไม่เบียดเบียนใครสำหรับตัวโมนาโมนาเดินมาตรงนี้ ชีวิตอาจจะมีคนผลักไสหรือดันไม่ใช่ผลักไสไล่ส่งนะ สำหรับโมนาคือผลักไสหรือดันให้เจริญเจริญ ก็เหมือนไม่รู้นะสำหรับโมนาก็เลยคิดว่าตรงเนี้ย พอโมนาได้รับสิ่งดีๆคือมีคนผลักไสเราให้เรา ไปเจอฝรั่งที่ดีนู่นนี่นั่นวันนี้โมนาก้าวมาถึงตรงนี้ได้โมนาก็อยากให้ทุกคน ที่ฟังเรื่องราวของโมนาว่า ทุกอย่างไม่จำเป็นต้อง perfect ทุกอย่างไม่จำเป็นต้องเลิศ ไม่ต้องสวยจนประเภทที่ว่า คุณต้องผอมแห้งแล้วฝรั่งจะชอบเฮ้อสมัยนี้ฝรั่งอ่ะเขาฉลาดแล้ว เขาเก่งแล้วฝรั่งอ่ะเลือกมากตอนนี้ฝรั่งเลือกมากแต่ เราอาศัยว่า หน้าด้านหน้าทนแล้วก็วิ่งเข้าหาฝรั่ง อยากได้ผัวฝรั่งต้องวิ่งเข้าหาฝรั่งเนาะสมัยนี้ ไม่เหมือนสมัยแต่ก่อนก็คือนั่งนั่งเฉยๆสวยๆอย่างพี่คนที่โมนาไปอาศัยอยู่เขาเชื่อไหมแกทำงานร้านนวดนะ แกทำงานร้านนวดแล้วแกก็ฝรั่งคนนั้นเข้ามานวดในร้านแก แล้วแกเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย พี่คนนั้นแกพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย แต่แกก็ให้เพื่อนคุยให้ แต่บังเอิญผู้ชายที่เขาชอบเขาชอบจากตัวตนของเรา เหมือนอย่างแฟนโมนาตอนนี้ปัจจุบันเนี้ย โมนาถามเขาหลายๆครั้งเธอชอบฉันตรงไหนเขาบอกว่าเขาชอบตรงที่ตัวตนของเรา เราพยายาม แสดงตัวตน คือแสดงในเรื่องที่ดีนะคะไอ้เรื่องไม่ดีก็ไม่ต้องแสดงให้เขารู้ทุกหมดหรอกไอ้เรื่องไม่ดีก็เก็บไว้บ้างเนาะแต่แสดง เขาเรียกอะไรมารยาค่ะมารยาผู้หญิงเนาะมารยาผู้หญิง นี่เมื่อเราอยากจะได้เขาเราก็แสดงสิ่งที่ดีๆแต่ สิ่งที่ดีๆก็ให้มันออกจากใจนะคะไม่ใช่ว่าสิ่งที่ดีๆคุณจะเสแสร้งตั้งแต่ต้นถ้าคุณเสแสร้งตั้งแต่ต้นในสิ่งที่ดีๆที่คุณไม่สามารถทำความดีได้ ถ้าคุณอยู่ระยะระหว่างทางอ่ะถ้าเป็นการที่เสแสร้งอ่ะมันอยู่ด้วยกันไม่รอดเนาะก็ขอให้ทุกคนรักษาความดีมีความดี ขอให้ทุกคน มี คือทำดีๆจากใจอ่ะจากใจของเราอะเนาะจากใจของเรา วันนี้โมนาทำเมนูกุ้ง ไม่ได้ทำเมนูโมนาแกะออกจากกล่องเลยแล้วก็มาทอด เป็นอาหารที่กินง่ายก็คือกินอะไรง่ายๆแกะออกจากกล่องแล้วก็ทอดเลยเนาะโอเคค่ะยังไงวันนี้โมนาก็อยากจะมาบอกว่า ขอเป็นกำลังใจสายฝออีกเหมือนเดิม เนาะขอให้ได้ขอให้โดนไม่ต้อง perfect มาก ขอแค่เราตั้งเป้าและตั้งปฏิญาณว่าเราจะทำให้ได้ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้โชคดีขอให้มีผู้ชายเลี้ยงนะจ๊ะสาวๆสายฝอกำลังใจค่ะ จากป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์ก